นะครับนำเรียนสี่ต้องแยกเป็นสองส่วนนาปังเนี่ยครม.ก็ อนุมัติแล้วเด้แต่มันติดที่ว่าพี่น้องไทนาเฮาเนี่ยลงชื่อบ่ทันลงชื่อขาดเขาก็เลยเปิดให้ลงชื่อใหม่ว่าที่ยอดลงชื่อมันเกินบัดนี้ เกินขึ้นมาจากวงเงินที่ตั้งไว้ 2,800 ล้าน นะครับต้องใช้เงินไป 7,000 ล้าน แล้วนั้นเพราะฉะนั้นอนุการผลิตของนบข.ต้องฟ้าวประชุมน้อง <laughs> ถามให้เราด้วยครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดที่ กำลังคือต่อเงินค่าเกี่ยวข้าวหรือค่าซอยเหลือต้นทุนการผลิตไร่ละ 1,000 บาททั้งนาปังแล้วก็นาปี นะครับถามมา2มื้อถาม4รอบเช้าแลงเช้าแลงเพิ่นหัวก็ตอบ นะครับอธิบดีกรมการข้าวหัวตอบชี้แจงผมวังหันในกรณีเงินค่าเกี่ยวข้าวไร่ละ 1,000 บาทค่า เงินค่าซอยเหลือต้นทุนการผลิตหรือว่าค่าเกี่ยวเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 เนี่ยเป็นยังไงแน่ทั้งนาปังรอบวังหันแล้วก็นาปี 68/69 สิมานี่เป็นตาได้บ่ นะครับนำเรียนสี่ต้องแยกเป็นสองส่วนนาปังเนี่ยครม.ก็ อนุมัติแล้วเด้แต่มันติดที่ว่าพี่น้องไทนาเฮาเนี่ยลงชื่อบ่ทันลงชื่อขาดเขาก็เลยเปิดให้ลงชื่อใหม่ว่าที่ยอดลงชื่อมันเกินบัดนี้ เกินขึ้นมาจากวงเงินที่ตั้งไว้ 2,800 ล้าน นะครับต้องใช้เงินไป 7,000 ล้าน แล้วนั้นเพราะฉะนั้นอนุการผลิตของนบข.ต้องฟ้าวประชุมอธิบดีก็ตอบว่าสิฟ้าวประชุมเดือนหน้านี่ ให้มันแล้วแล้วก็ส่งขึ้นไปทางนบข.ให้เขาเร่งดำเนินการ อันนี้คือเรื่องนาปังนะครับส่วนนาปี 68/69 นะครับผมได้สอบถามแล้วว่าเพียงใดท่านอธิบดีครับปีนี้เป็นจะได้คือต่อบ่ เพราะว่าพี่น้องบ้านผมเนี่ยเฮ็ดนาถ่าแต่เงินค่าเกี่ยวข้าวเลย 1,000 นี่ละ เพิ่นก็บอกว่า นะครับเพิ่นบอกว่า เสียวเขา อนุ ด้านการผลิตเดือนหน้าคือกัน จังสิรู้ว่าได้บ่ได้นะครับอาจสิ บ่ได้คือเก่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับอันนี้คือที่เพิ่นบอกมาอาจสิบ่ได้เป็นเงิน 1,000 บาทต่อไร่คือเก่าแต่ว่าสิได้เป็นหยังผมบ่รู้แต่เพิ่นเยี่ยมแย้มมาว่าอาจสิเป็น เครื่องนึงเป็นเงินเครื่องนึงเป็นปุ๋ย อีหยังประมาณนี้ นะครับนี่คือความชัดเจนล่าสุดนะครับที่ได้ทำหน้าที่ กรรมาธิการงบประมาณถือโอกาสที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับกรมการข้าวแล้วก็กรมหลายๆหน่วยงานของกระทรวงเกษตรซึ่งทำหน้าที่เป็นบอร์ดนบข.นี่เข้าประชุมผมก็ได้ถามในหันล่ะเพิ่นก็ตอบมาแบบนี้แหละพี่น้องครับอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับสรุป นาปังนะครับสิได้อยู่ไร่ละพัน แต่ปัญหาคือมันเพิ่มขึ้นมาหลายจาก 2,000 จาก 2,800 ล้านบาทเนี่ยขึ้นไป 7,000 ล้านมันก็เสียวมาทกกันแล้วก็สิไปแก้ปัญหาในเดือนหน้า ส่วน ค่าเกี่ยวข้าวนาปีนะครับบัดนี้นี่ 68/69 อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ่ได้เป็นเงินเต็มคือเก่าอาจสิได้เป็นอิหยังก็บ่ฮู้ละรอฟังเดือนหน้าคือกันนะครับนี่คือความชัดเจนล่าสุดที่ได้ยินจากปาก ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ครับ สิไปหากิน